วันนี้นะคะถ้าอยากจะมาแนะนำครีมทาหน้าที่จอยใช้เป็นประจำเลยค่ะ นั่นก็คือครีม Fabeo นะคะ ครีมนมผึ้งรกแกะจากประเทศออสเตรเลียค่ะ ก็เนื้อครีมเขานะคะ จะมีความเข้มข้นมากๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทาลงไปแล้วนะคะ ก็จะซึมซาบสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ ก็ส่วนผสมของเขานะคะ ก็จะมีนมผึ้งค่ะ ที่จะช่วยซ่อมแซมนะคะ เซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพนะคะ ให้กลับมาดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของรกแกะค่ะที่จะทำให้ผิวของเรานะคะที่เกิดใหม่แข็งแรงขึ้นค่ะ แล้วก็มีส่วนผสมของสควาลีนนะคะ ที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวค่ะ ก็หลังจากที่จอยใช้มาหนึ่งปีนะคะ ต้องบอกว่ารู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวนะคะกระจ่างใสขึ้นชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวที่แพ้ง่ายๆเนี่ยก็ดีขึ้นด้วยค่ะ
และตอนนี้นะคะ Fabeo มีให้เลือกสองไซส์สองขนาดค่ะ ไซส์ใหญ่สุดคุ้มนะคะ สามสิบ กรัมในราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็มีไซส์ขนาดทดลอง ห้า กรัมด้วยนะคะ และพิเศษมากๆเลยค่ะ ไซส์ ห้า กรัมนะคะ ตอนนี้ซื้อ หนึ่งแถมหนึ่ง ไปเลยค่ะ ในราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ใครมีปัญหานะคะ ยังไงก็อย่าลืมปรึกษา Fabeo ได้นะคะ รับรองว่าตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวแน่นอนค่ะ กับครีม Fabeo ค่ะ